พระพุทธศาสนา สอนให้เราเตือนตนเอง สอนให้เรามองตนเอง สอนให้เราค้นพบตัวเอง เช่นนี้จึงว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเชื่ออะไร ท่านสอนให้เราโต ด้วยสติ ท่านสอนให้เราโตด้วยปัญญา ให้เราเติบใหญ่ ด้วยอารมณ์ และเช่นนี้แล้ว เราท่านทั้งหลายก็โดยมาก มักจะเป็นเด็กในร่างผู้ใหญ่ เวลาของเรามีอยู่แค่วันนี้ ก็จงทำวันนี้ ให้ดีงามในคำสอนในธรรมะ ในสิกขาบทของพระพุทธเจ้า กล่าวคือให้รีบทำ เราจะมาใช้เวลา ให้สิ้นเปลืองไปเสียเวลาเปล่า หรือจะมาใช้ความโง่งมอย่างบรรลัย ด้วยความโกรธความเกลียดความชังความด่า ความว่า ความนินทา ความริษยาอาฆาตหรือการที่จะ เอาชนะคะคานกัน อย่างเด็กๆนั้นก็ไม่ควร เลิก เป็นเด็กเอาแต่ใจมา ตระหนัก ในภาวะอารมณ์ ความคิด สติ ปัญญา เรียกว่าต้องโต โตด้วยสติปัญญา พร้อมที่จะรับฟังคนอื่น ยอมคนอื่นบ้าง แม้จะขัดหูขัดใจ ก็ต้องรับไว้ รับได้รับพิจารณา เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าเราแก่ขึ้นทุกวัน แต่ทำไม ใจของเราเบา ความอดทนก็ต่ำ อารมณ์ก็รุนแรง ความรู้สึกรู้สาก็มาก ข้อนี้ เราจึงมากไปด้วยการตำหนิติเตียนแก่ผู้อื่น ติแก่ บุคคลนั้นกล้าวร้าวปักจัดรุนแรง ใช้ความรู้สึกรู้สาเข้าไปกดข่ม ตมต่ำใช้อารมณ์ ใช้ ความเป็นตัวของตัวเอง เรียกว่าเป็นคนที่ชอบที่จะใช้ความรุนแรง ยิ่งร้ายยิ่งดียิ่งรุนแรงยิ่งดี อย่างนั้นใช่ไหม ข้อนี้พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอน ให้เราได้รู้จักใช้ความนิ่ง เก็บอารมณ์ ตั้งสติ มีปัญญา พิจารณาถึงชีวิตวันไหว ของตนเองเป็นต้นว่า เราควรที่จะเติบใหญ่ ได้ด้วยจิตวิญญาณ ที่สำนึก ในตัวของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น